เรียนเวียนก็มีนู่นมีรอๆนะ
จริงเหรอ
ที่มันเดินออกมานั่นแหละผู้จัดการเรา
อ๋อที่นั่งอยู่ฝั่งนั้นใช่ไหม
ใช่
อันนี้พวกเราจะไปไหนกันครับพี่น้อง
นี่ไปหมดนี่คุยสาย
หรือว่าเราคุยเรื่องออนไลน์ที่เกี่ยวกับไลฟ์สดเกี่ยวกับTikTok ต่างๆเขานั่งฟังเราคุยกันอยู่เหรอผู้หญิงคนนั้นอ่ะแต่หน้าตาสวยๆเนาะ
เออ
อืม
ใช่
อันนี้เส้นทางไหนครับเนี่ยเส้นทางไปทางไหนต่ออะไรวันเนี้ย
ทั้งนี้เป็นเส้นทางระหว่างหมู่บ้านยางเก่ากับตำบลหนองเมธีเป็นเขตติดต่อกันนะครับผมเพราะว่าฝั่งห้วยฝั่งนู้นก็จะเป็นตำบลบะ
อืม อ๋อ ครับ
เนี่ยเข้าเขตพอข้ามฟากห้วยมาก็จะเป็นเขตตำบลหนองเมธี
อ๋อสรุปแล้วคือเทศที่นี่ก็คืออุ้ยทำไมถนนเขาสวยจังเลยล่ะ
เนี่ยตำบลหนองเมธี เนี่ยนะอบตหนองเมธีเราทำทางเข้า
อ๋อ
เชื่อมระหว่างบ้านยางเก่ากับบ้านหนองเมธีนะครับ
อืม
ดูถนนหนทางของเขาครับผม แตกต่างกันนะครับผมทางนู้นเป็นทางดินทางนี้เป็นทางลาดยาง
อืม เออเนาะที่จริงก็ไม่
ข้ามฟากมาเหมือนกับอยู่คนละเขตชายแดนกันเลย
อืม ใช่ถนนดีดี
มันเหมือนกับข้ามมาระหว่างเขตที่เจริญแล้วกับ
อืม
กำลังพัฒนานะครับ
อ๋อ อะแล้วอุ้ยข้าวเข้างาม
ดูข้าวสวยงามมากนะครับ
เออเนาะ
เพราะว่าน้ำไม่ท่วมด้วยแถวนี้ดูสวย
ปกติมันท่วมไม่ใช่บ่
สุดๆปกติเมื่อปีที่แล้วก็ท่วมแต่ว่าไม่เสียหายตรงนี้มันสูง
ลิเต อืม มันสูงเนาะ
แต่เขตติดห้วย
โอ้โหทำไมข้าวงามจังเลยพี่นิเทล
เสียหมด ปีนี้ข้าวได้เยอะมากๆเลย
คนสุรินทร์ได้ข้าวกันเยอะแยะเลย อันนี้ทางลาดยางไปถึงไหนนี่
ถึงหมู่บ้านเขาเลยหมู่บ้านตำบลหนองเมธีเลย
โอ้ เจริญจังเนาะ
นี่ทางไปนานะครับผม
โอ้เดี๋ยวนี้คนออกมาอยู่ภายนอกบ้านกันมากมายก่ายกองเลยเนี่ย
ชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะรู้สึกนะ
เออเนี่ยดูสิมีบ้านมีเรือน
พอตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นทุ่งไร่ทุ่งนานะ
ครับ
เนาะ
ดูสิมีบ้านโมเดิร์นอยู่สบายเลยเนาะ
พอตื่นเช้าขึ้นมามองมาก็เห็นนะบรรยากาศแบบสูดอากาศบริสุทธิ์
ใช่ โอ้โหดูสิ มีบ้านอยู่
สุดจริงๆ
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องง้อไฟฟ้าเนาะเขาใช้ไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
โซลาร์เซลล์ใช้ตู้เย็นก็ได้ซักผ้าก็ได้อะไรก็ได้หมดไฟฟ้าความสว่างหุงข้าว
โอ้ โอ้เดี๋ยวนี้ วิวัฒนาการเขาเจริญก้าวหน้าไกลจัง เนาะ ทางสวยๆทางอุ้ยเข้างามจังท่านผู้ชม
โซลาร์เซลล์ ข้าวก็สวย
ดูสิ อืม ดูสิเขาแต่คนนี้เขาหาหญ้านะเขาเกี่ยวข้าวหญ้ากินเนาะจอดนี่ก่อนก็ได้รถมาด้านหน้าน่ะ อุ้ยดีแท้ๆเลย
เขาเกี่ยวหญ้าให้วัวกินครับผม
เออเนาะก็ขอทางเรานี่หว่า โอ้ทำไมข้าวงามจังเลยดูสิ
มันไม่ใช่ทางเราเขาขอเราไม่ได้หรอก
เหรอ
เพราะมันเป็นทางของเรา
เออนี่ดูสิ ทำไม
คุณตาเก่งจังเลย
โอ้ ยเก่งจังเลยเนาะ แค่มองเห็นเราด้วยแหละมองมาทะลุปลุกโปร่งในรถเลย
นะ
เออเก่งยิ้มใส่เลย เนี่ยดูเส้นทางนะ แล้วเราไปออกบ้านหนองเมธี แล้วก็เลี้ยวซ้ายหรือตรงไป
บ้านก็ชื่อบ้านหนองไม้ถี่นะ
จริงบอกไม่ใช่ทางเมธีเหรอแล้วไอ้ตัวนั้น
แต่ตำบลหนองเมธี
เอาแล้วไอ้ตัวที่แท้
บ้านพะเนา
แท้แท้เมธีอยู่ตรงไหนแท้แท้เมธีน่ะตัวเมธีเขาน่ะ ด้านบ้านไม้ถี่อยู่นี่ไม่ใช่บ่
นั่นแหละมันหนองไม้ที
แล้วไอ้ตัวเมทีล่ะ
นี่ตำบลหนองเมที
เออแล้วไอ้ตัว
ตำบลกับหมู่บ้านมันคนละชื่อกันเนาะ
นั่นน่ะสิ
ประหลาด
เห็นเขาบอกว่าตอนนี้คือบ้านพะเนาว่างั้นนั่นบ้านพะเนาน้อย โอ้บอกแสดงว่าที่โรงเรียนนั้นที่อนามัยอ่ะมันเป็น
บ้าน
ไม้ถี่
หนองไม้ที
เข้าใจ
ตำบลหนองเมที
นั่นน่ะสิชื่อ
แปลก
ชื่อแปลกๆแต่ชื่อเมทีเพราะกว่าไม้ถี่นะ ไม้ถี่
ไม้ทีเพราะกว่า
ไม้ถี่คือไม้เยอะนะสิ ต้นไม้เยอะ
ไม้ทีคือแปลว่าไม้เยอะเหรอ
ใช่ไม้มันเยอะแยะมันถี่ถี่เนาะเฮ้ย
เนาะ ไม้มันถี่ใช่ไหม ก็ไม่ใช่ต้นบ้านไม้ห่าง
ใช่ อันนี้ถึงแล้วท่านผู้ชมบ้านหมู่บ้านเขานี่เป็นคอนกรีตเนาะ
ไปใส่หนองไม้ที
อืม
นี่เป็นคอนกรีต
จังหวัดสุรินทร์นี่มีหลายภาษาเนาะมีทั้งลาวเขมรปนกันมีสวย
เนี่ยหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านภาษาลาว แต่รอบหมู่บ้านเป็นบ้านเขมรหมด
จริงเหรอเออแปลก
เนาะ คู่เขมรฝั่งนู้นก็เขมร
เขมรหมด
เราก็เขมร
แต่เขาอยู่ตรงกลาง อ๋อใช่ อันตอนนี้เลี้ยวเราเลี้ยวซ้าย จะเลี้ยวซ้ายท่านผู้ชมไปถนนหลักไอ้เส้นนี้ไปบ้านเฉนียงเนาะ
มันเฉลียง
แล้วนี่ไปทุ่งโก แล้วก็นี่ไปบ้านหนองยางไปอำเภอจอมพระไปรัตนบุรี ไปร้อยเอ็ดไปได้ทุก จังหวัด
ไปทางหลัก
มันเป็นเส้นทางดั้งเดิมเก่าแก่เนาะ คำว่าเก่าแก่ก็คือเส้นที่สัญจร
สัญจรสมัยก่อน
สมัยก่อนเวลาชาวบ้าน
ไปเข้าเมือง
เข้าเมือง
ตัวอำเภอ
นี่วัดนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ผ่านไปแล้วสาธุวัด ชื่อวัดอะไรไม่แน่ใจ
วัดวรรณรังสี
อ๋อบ้านหนองเมทีไม้ทีเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะไปเดินทางไปถึง ชื่อว่าบ้านไม้ถี่นั่นแหละที่ยังคาใจอยู่ รถจักรยานยนต์รถ
จะขี่ยังไงอ่ะ
เขาคิดแบบนั้นแหละ <laughs> ก็พอใจขี่ถนนของฉัน
รู้ไหมว่าใครใหญ่
<laughs> ฉันก็ขี่ตามฉันเลยมีอะไรไหมว่างั้นมีมองแล้วทางนี้ละ <laughs> มันไม่นะ
จักรยานเต็มถนน
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะพาไปดูอันเนี่ยถ้าเรามีกล้องบันทึกภาพบางทีเรามีเหตุการณ์ต่างๆมันช่วยเราได้เยอะทีเดียวนะครับเนาะ ดูข้าวงามระหว่างเดินทางนะปกติก็จะมีกล้องตรงนี้เนาะบันทึกไว้อะกล้องที่จับภาพนะ stop สัน on stop สัน ที่โรงเรียนบ้านหนองไม้ถี่นั่นครับ นี่แหละ โรงเรียนบ้านน้องไม้ถี่หนองไม้ถี่ท่านผู้ชมผ่านแล้วล่ะ นี่แหละ เนี่ยทางวิ่งสวยดีทีเดียว มันจะเป็นลงเนินหน่อยตรงนี้ท่านผู้ชม ส่วนเนินนี้ก็จะ อีกหน่อยหนึ่งมันจะขึ้นเนินแล้วก็
เป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านหนอง
เป็นทางเข้าหมู่บ้านลำดวนบ้านโคกสะอาดตำบลหนองเมที
ทางเข้าหมู่บ้าน
แล้วเลยไปถึงเป็นที่เป็นสี่แยกก็จะเป็นบ้านหนองคูใหญ่
ทางนั้นน่ะเหรอ
แยกไปจะเป็นบ้านยางน้อยตำบลหนองเมทีเหมือนกันเขตนี้จะเป็นตำบลหนองเมที อีกสักหน่อยก็จะถึงหมู่บ้านหนองยาง
เฮ้ยน้ำมาจากไหนข้างหน้าน่ะ ท่านผู้ชมใช่ไหมสมัยก่อนตอนผมเล็กๆนะเดินนะเดินจากบ้าน
ทางนี้เป็นทางดินเนาะ
เป็นทางดิน
โอ้น้ำมัน
น้ำมาจากไหน
น้ำพระสูบ
โอ้ก็สูบออกเข้านาบ่
สูบใส่นา
โอ้โหเนี่ยตอนนี้น้ำเนี่ยท่านผู้ชมสมัยก่อนเคยเดินผมจำความได้อะเดินหาบน้ำมัน
เดินเข้าสุรินทร์เนาะ
แกลลอน5 ลิตรน่ะยุคแต่ก่อนผู้ชมท่านพ่อแม่พี่น้องมาเราก็เดินทางด้วยเท้าเปล่าเนาะ เดินเข้านี่เลยแหละเดินสมัยก่อนไม่ใช่ทางเป็นทางดินด้วยเนาะ
เป็นทางดินด้วยนะ
เดินเดินเดินอย่างเดียว
อยู่หนองยางเพื่อที่จะเข้า
ใช่ใช่จำได้
ตัวอำเภอตัวเมือง
อ่าถ้าเดินเดินเก่งเนาะ
สมัยก่อนทางลัดทางนู้นไม่มีนะ
ใช่
ทางบ้านปราสาท
ทำไมมาเดินเก่งแท้
ไม่เดินกันก็ไปไม่ได้ต้องเดิน้
แบบ โอ ยจักรยานก็มีนะสมัยแต่ก่อนอ่ะ
จักรยานไม่มี
เนี่ยนะมัน
ใครมีจักรยานก็ถือว่ามีเงินน่ะ
รู้ มีเงินเนาะ เนี่ยเดินเลยเนาะเดินตลอดทางเส้นนี้แหละครับ
ขนาดทีวียังเป็นขาวดำอยู่เลย
มันก็หลายสิบ50-60 ปีแล้วเนาะ ถึงเนาะ
ถึง
ถึงไหม
ประมาณ 30-40 ปีแล้วมั้ง
เออน่าจะใช่ใช่ประมาณนั้นแหละยุคนั้นอ่ะอย่างพอถนน
เพราะผมเกิดทันนะผมก็
เออพวก
40แล้ว
เราเกิดทันเห็นได้เดินเลยเนาะ เดินเลยแหละผมตอนนั้นเดินเป็นเด็ก
อายุ 7-8 ขวบผมก็
เดิน เดินจนแข็งแรงแข็งแกร่งสมัยแต่ก่อนคนโบราณ
เดินไม่มีรองเท้าด้วยนะ
ใช่ไม่มีรองเท้าหรอก เดินเท้าเปล่าเนาะ
ทรายร้อนๆแบบนี้
อืม
ทรายร้อนๆก็ใช้ใบไม้ผูกกับขาแล้วก็เดิน
จริงอันนี้ประวัติที่มาที่ไปเรื่องจริงเนาะ
เหยียบ มันเป็นทางดินทรายนะ
แล้วก็เดินเออใช่ดินทรายหน้านี้นี่จะเป็นน้ำเนาะกันโละนะ
ใช่
จะเป็นแอ่งตรงนี้หน่อยตรงที่ด้านหน้าน่ะแอ่งปุ๊บเวลานั้นนี่จะมีนะ เดินผ่านน้ำไป เนาะพวกเราเดินจำความได้เนาะ มากินก๋วยเตี๋ยวร้านด้านหน้านั้นกี่บาทจำได้5 บาทบ่
5 บาท
ก๋วยเตี๋ยว5 บาทท่านผู้ชม
ก๋วยเตี๋ยว5 บาทจริงๆเมื่อวาน
จริงใช่ไหม5 บาทจริงๆสมัยแต่ก่อนก๋วยเตี๋ยว5 บาทนะครับ ชีวิตพวก
5 บาทก็กินอิ่มนะ
ชีวิตพวกเราสัมผัสมาแล้วนะท่านผู้ชม
นมครก
เออ
ยายกินยัง
จนเป็นตำนานดั้งเดิมเลยเนาะ
นมครกยายยังเขา
ตอนนี้ก็ตายหรือยังอยู่
เดี๋ยวคิดตายเลย
อ๋อเหรอ
จะอยู่อะไรขนาดพ่อแม่เรา
นั่นแหละ เออยังตายแล้วเนาะ
ยังตายแล้วแก่อะไรแก่กว่าพ่อแม่ของพวกเราอีกเนาะ
อืมแม่ผม พ่อแม่ผมเออ ใช่ ผมจำความได้เนี่ยคือเล่าตำนานถนนเส้นนี้ท่านผู้ชมเราเดินทางมาถึงอีกสักครู่หนึ่งก็จะไปเจอทะลุถนนหลักอีกคือถนนใหญ่จาก
ไป จบพระ
ถนนเส้นใหญ่เรียกถนนอะไรปัทมานนท์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
คนมาธรรมานนท์
เออถนนปัทมานนท์วิ่งจากสุรินทร์ วิ่งจะเข้าสุรินทร์นะครับ หรือวิ่งจากสุรินทร์มาเข้ารัตนะ
สุรินทร์ก็จะผ่านจอมพระ
อืมใช่จอมพระท่าตูม ไปทางร้อยเอ็ด
ถ้าตูมจะไปทางนู้น
ท่าตูมไปทางนี้นี่เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายนี่ไปท่าตูมนะครับเพราะมันต้องกลับรถสมัยแต่ก่อนมันกลับรถไม่ได้นะมันต้อง
เป็นทาง
เป็นทางเหมือนใจวัดใจอะแบบไม่ได้มียูเทิร์นอย่างสมัยนี้เนาะ
สวนทางสวนเลน
ครับ ทางสวนเลนเราก็ทะลุอกข้ามไปเลยต้องรอจังหวะดีๆแต่อย่างว่าอันตรายมาก
อันตรายนะ
เพราะว่า แต่โชคดีที่รถบ้านเราไม่เยอะมันก็สามารถ
เขาเห็นเขาบ่อย
แต่ว่าโดนบ่อยเนื่องจากรถเข้ามาแรงรถเข้าสายตรง
เป็นทางตรง
ใช่ทางตรง
ตรงมาจากทางนู้นเลยตรง
เนี่ยตรงมาจากท่าตูม นี่อันนี้ตอนนี้เราจะไปยูเทิร์นท่านผู้ชมคือเขาออกแบบ
ยูเทิร์นเข้าอำเภอจอมพระ
ใช่ <coughs> นั่นแหละนี่คือเล่าสู่ประวัติความเป็นมาของถนนเมื่อกี้กับถนนเส้นนี้เนาะ พามาชมถนนปัจจุบันก็ทำเป็น4เลนแล้วเนี่ย แต่ก่อนเป็นเลนสวนเหมือนกันเนาะ
เลนสวน
ก็เพิ่งมาทำใหม่ปรับปรุงใหม่ก็เลยทำให้เห็นแบบ รถสามารถใช้ความเร็วได้ยิ่งสูงกว่าเดิมแล้วก็
สะดวกสบายกว่าเดิม
สะดวกสบายกว่าเดิมอีก <coughs> เนาะ แล้วก็ กลับก็ยิ่งยาก <laughs> ไกลกว่าเดิมอีกเป็นกิโลนะ
เป็น เพื่อความปลอดภัย
ใช่ ที่จริงออกแบบมาแบบนี้เหมาะสำหรับคนกรุงเทพรถมันเยอะ รถแถวกรุงเทพมันมากเขาก็ต้องจะออกแบบแบบนี้แหละเพื่อให้รถระบายแล้วก็ได้ผ่อนระบายแล้วใช้ไม่ต้องติดนี่คือตอนนี้ยูเทิร์นท่านผู้ชม แบบนี้แหละ ให้พามาดูบรรยากาศนะครับ เราใช้เวลาจากตรงนู้นมานะ ตรงหนองเมธีมาเมื่อกี้น่ะตรงนี้10 นาทีแล้วนะขับรถน่ะ เหมือนช้าเนาะ เพราะจับเวลาเอาจากที่เราบันทึกคลิปน่ะ แล้วก็ โอเคเรากลับจะเรามุ่งหน้าไปที่
ไม่กลับไปเนาะ
อำเภอจอมพระแล้วก็เส้นหลักนี้คือไปที่สุรินทร์เนาะแล้วก็ทำอะไรเขานะขับรถถือปืน โอ
มันยิงป้ลา
ปืนยิงปลาเหรอ นั่นท่านผู้ชมอาชีพหาปลา จักรยานยนต์มีปืนอันนี้ปืน ผ่าหน้าไม้เรียกถูกไหม อันนี้มีความผิดไหมกฎหมายทางตำรวจไม่จับหรอกเนาะปืนหากิน <laughs> ไม่งั้นไม่กล้าขับฝ่าถนนใหญ่กันเลยหรอกค่าใหญ่สักอย่างขับชิดขวาเลยเห็นไหม <laughs> ใหญ่ไม่ใหญ่เขามีปืนนะเว้ย เนี่ยเป็นเนินตรงนี้ถึงบ้านหนองยางแล้วก็ หนองยางคาบเกี่ยวกับบ้านท่าศิลาเดินเดินแต่ก่อน หาบน้ำมันน่ะน้ำมันกลกลิตรล่ะ
เนี่ยทวี
หาบจากนี่ไปบ้านสมัยก่อนที่บ้านไม่มีน้ำมันน่ะน้ำมันเบนซิน
บอก
จำความได้เลยน่ะ เนี่ยท่านผู้ชมผมหาบจากบ้านท่าศิลา ตอนนั้นอายุก็น่าจะประมาณ10 กว่าขวบแล้วเนาะ11 12เรานี่แหละจำได้แหละมันจำความได้มันหาบได้แหละ จะ8 ขวบ9 ขวบก็ไม่ดูกระไรอยู่ประมาณนั้นแหละป.4 น่ะป.4 ป.5 ป.4 ก็อยู่นั่นแล้ว11 12แม่นะ นั่นแหละ เนี่ยท่านผู้ชมถนนเส้นนี้คือประวัติที่มาที่ไปมันจะเป็นทางทะลุไปถึงจังหวัดสุรินทร์เลยนะตอนนี้เราเดินทางมาถึง หมู่บ้านท่าศิลาคือหมู่บ้านเศรษฐกิจของเกี่ยวกับ
บ้านข้าวหลาม
บ้านข้าวหลามเนาะใครจะซื้อข้าวหลามใครจะมีอยากกินข้าวหลาม
แวะมาชิมได้ที่นี่อร่อยมันหวานมันอร่อย
ใช่
เรื่องชื่อเรื่องข้าวหลาม
เพราะเขาทำมาจนเป็น
หรือเรื่องชื่อเรื่องข้าวหลาม
เนี่ยตามไหลทางเส้นทางเนี่ยริมทางก็จะมี พ่อค้าแม่ขายจำหน่ายขายข้าวหลาม ตลอดริมถนนเนาะไปจนถึงนู่นสุดปั๊มล่ะเลยปั๊มพีทีอีกแหละจะมีแต่ร้านรวง ขายข้าวหลามนะท่านผู้ชม ก็มีไส้ เขาใส่มะพร้าวด้วยนี่บางเจ้าเขาจะมีแบบดัดแปลง ทำให้มีหลากหลายสูตรนะครับทั้งสองฝั่งนะฮะท่านผู้ชม หมู่บ้านท่าศิลานะครับ ก็ท่านผู้ชมแวะเวียนก็มาใช้อุดหนุนได้เช่นเดียวกันนะประชาสัมพันธ์ ให้เนี่ยมีแต่
ประชาสัมพันธ์ของอร่อยเมืองสุรินทร์
ครับ นี่เห็นไหมมีแต่
จอ
อันนี้ข้าวหลามเลยเนาะบูธข้าวหลามเลยบูธน่ะเรียกบูธเนี่ยครับปั๊มน้ำมันพีทีซุ้มเป็นซุ้มเนาะเนี่ยตอนนี้เป็นปั๊มพีทีนะครับผ่านมาแล้ว
ซุ้มข้าวหลาม
แล้วก็จะไปมีร้านขายตามซุ้มต่างๆซุ้มข้าวหลามต่างๆมีหลายเจ้าก็ต้องดูดีๆก็ราคาก็ไม่แพงนักหรอกมั้ง100ก็ได้ตั้ง5กระบอก
ซุ้มข้าวหลาม เพียบ มีหลายเจ้าให้เลือก
แล้วแต่บางเจ้าก็แถมบ้าง เนื่องจากข้าวสารเขา ข้าวเหนียวเขาปลูกเองเนาะ หรือซื้อมาแต่ปัจจุบันก็ซื้อมาแล้วมั้ง ราคา แต่คนที่ทำขายเขาก็ย่อมจะซื้อมาตุนเอาไว้แล้วแหละ ข้าว
ขายประจำ
เหนียว ขาวประจำ
ขายทุกวัน
โอเคตอนนี้เรามาถึง
ขายทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะ
เหรอ
เห็นเขาขายทุกวันเลย
ไม่ใช่สลับกันหยุด
ใครที่ผ่านเส้นทางสายนี้ก็สามารถแวะชิมบริการ ซื้อเป็นของฝาก
อุดหนุนได้ เนี่ยวัดอีกแล้ว
กิน ตามทางได้
โรงเรียน
นี่โรงเรียน
แล้วก็ติดวัด
บ้านหนองตาดนี่บ้านหนองตาด
ส่วนแยกไปก็สามารถแยกหน้าก็แยกไปหมู่บ้านช้างได้
บ้านหนองตาดที่เจริญก็เพราะมีธนาคารธกส.อยู่ที่นี่
มีที่ที่เดียวบ้านหนองตาลนะครับ เป็นเขตชนบท แห่งหนึ่งเหมือนกันและทางแยกนี้ไป
หมู่บ้านช้าง
หมู่บ้านช้างท่านผู้ชม ไปเที่ยวชมช้างก็ไปได้
แยกหนองตาดบ้านช้าง
ใช่เดี๋ยวนี้เขามีแสดงทุกวัน ถ้ามาจากสุรินทร์ก็แยกเข้าหนองตาดทะลุไปเลยไม่ต้องไป
ช่องจอมบุรีรัมย์สุรินทร์
เข้า เนี่ยทางนี้ไปทะลุช่องจอมเหมือนกันเนาะ ไปทะลุช่องจอมเหมือนกัน <laughs> เอ้าทำไมงั้นล่ะหาเรื่องเหรอกล้องกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ โอเคตอนนี้ใกล้จะถึงเขตจอมพระแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวสิ้นสุดเขตจอมพระก็เข้าเขตเดี๋ยวเข้าสิ้นสุดเขตท่าตูมก็จะเข้าสู่เขตจอมพระเนาะเนี่ยตอนนี้กำลังจะเข้าเขตจอมพระแล้วนะท่านผู้ชมป้ายหน้าเนี่ยเห็นไหมน่ะ เข้าเขตจอมพระแล้ว ตอนนี้ถนนข้ามสะพานหลังนี้ไปหมู่บ้านไพรวารีเหรอชื่อเขาอ่ะ หมู่บ้าน
วัดไพรศรี
วานไพรศรีเนาะหมู่บ้านวานไพรศรีก็เป็นเขตอำเภอจอมพระแล้ว โอเคท่านผู้ชมน่าจะ เล่าที่มาที่ไปของเส้นทาง พอสังเขปก็ตั้งแต่นู่นมาด้านนู่นมาถึงนี่นะ แล้วก็แยก แยกหน้านี้ก็อะไรอ่ะ เขาเรียก
แยกหนองสนิท
แยกหนองสนิท ไป
ไปทางอำเภอสนม
อำเภอสนมได้ แล้วก็อำเภออะไรอีกอะ
อำเภอสนมรัตนบุรีโนนารายไปทางนี้ได้
ไปได้หมดเลยเส้นทางนั้นทะลุถึงกันหมดเลยแยกนั่น
ออกไปทางถึงศรีสะเกษนู่นนะครับ
ทะลุถึงกันเลยเนาะ
ไปศรีสะเกษได้เลย ศรีสะเกษ
ทางเขาโล่งใหญ่ดีเหมือนกันท่านผู้ชม เนี่ยดูสิ
ทางสี่เลน
ใช่ทางสี่เลนเนาะ
อันนี้ทางสี่เลนเข้าไปถึงในเมืองแล้ว
สบายเลยเดี๋ยวนี้น่ะคือการสัญจรก็สะดวกขึ้นเร็วขึ้น เพราะรถมันวิ่งได้ทาง ไม่ต้องสวนอ่ะมันวิ่งได้ตลอดเนี่ยครับถึงแล้วละแยก
ไปยังไงอ่ะ
แยกด้านหน้าเนี่ยน่ะ ไปได้หลายทาง เนี่ยเห็นไหม นี่แหละถนนเส้นบ้านเมืองเส้นถนนเส้นเมืองไทยประจำแต่ละภูมิภาคติดไฟแดงตอนนี้ไฟแดงเราต้องเคารพกฎกติกาเวลามีไฟแดง แต่ถ้าไฟเขียวก็ไปได้อย่าง ปลอดภัยได้อย่าง แยกสำโรงท่านผู้ชมโรงพยาบาลสนมตรงนี้ตรงไป
เนี่ยเขาเรียกสำโรงหนองสนิท
นี่แหละนี่เนาะ
แยกสำโรง
สำโรงหนองสนิทนะครับส่วนแยกนี้ก็
ไปตำบลหนองสนิทนะ
โอ้ทางนี้เนาะแล้วก็ไปเดินทางไปจังหวัด
อำเภอจอมพระ สนม
สนมโอเคเขียวแล้ว
ศรีสะเกษ
ตอนนี้ไฟเขียวแล้วไปต่อท่านผู้ชม จะมุ่งหน้าไปจอมพระ ไปได้หลายทางนี่ โอ้เส้นทาง
จอมพระอำเภอปราสาทช่องจอมบุรีรัมย์เนี่ยไปทางนี้
ไปได้หมดเลยนี่ไงเห็นไหมป้ายบอกด้านหน้าน่ะไม่ได้ซูม
สุรินทร์อีก32 กิโล
ก็ไม่ไกลเนาะขับเก่งรถมอเตอร์ไซค์ก็ขับได้ เนี่ยเส้นทาง ฤดูกาลนี่ก็เดือน ตุลาคมแล้วเข้าฤดูหนาวปลายต้นฤดูหนาว ข้าวเท่านี้ไม่ค่อยงามเนาะ ไม่เหมือนข้าวเมื่อวานเราไปจังหวัดชุมพลบุรีอำเภอชุม
ตอนนี้มันเป็นเนินเป็นโคกส่วนมากเขาจะทำพวกไร่อ้อยอะไรอย่างเงี้ย ไร่มัน
ก็เลยข้าวไม่ค่อยงาม
เขาปลูกข้าวโพดขายอันเนี้ยแถวนี้แต่ยังข้าวโพดยังไม่มีเนี่ยไร่ซุ้ม
เนี่ยโอ้โห โอ้ยติดเลยเมื่อกี้ต้องไปตัดออกเลยนะ
ถ้าง่วงนอนก็นอนก่อนนะ
เนี่ยอันนี้รถอะไรรถแก๊สนะ ตาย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  เนี่ยเส้นทางที่เดินทางไปสู่จังหวัดใหญ่ๆก็ ใช้เส้นนี้แหละสัญจรไปมานะครับ เดินทาง สะดวกปลอดภัย <coughs> นั่นแหละ ดีจังเลย